สวัสดีครับผม A and N Channel ครับ ทุกคนครับวันนี้ก็พบกับคอนเทนต์นะครับพบหมอมีบุตรยากอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี พิเศษนะครับอีก อี พี หนึ่งนะครับที่หลังจาก อี พี ที่ผ่านมานะครับเราได้มีการไปพบหมอนะครับไปอ่า เอ็น ซี นะครับตามนัดเนาะทีนี้เนี่ยเราก็หลังจากที่ไปคุยกับคุณหมอนะครับในคลิปที่ผ่านมาเราจะไปคุยในเรื่องของการกำหนดวันคลอดอะไรต่างๆเนาะทีนี้เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาเตรียมของคลอดนะครับซึ่งเป็นที่เห็นอยู่ตรงบริเวณรอบรอบรอบด้านของเราเนี่ยนะครับมันจะเป็นของที่เราต้องเตรียมไปโรงพยาบาลนะครับอ่าไปไปคลอดที่โรงพยาบาลแล้วก็ของที่เราต้องใช้กับลูกนะครับในอนาคตนะครับที่เขายังเป็นเด็กอะไรต่างๆเนาะที่ที่เป็นในส่วนที่เอาไว้บ้านแล้วก็เอาไปโรงพยาบาลด้วยอันนี้คือเราเอามารวมกันเฉยๆนะทุกคนเดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะให้คุณแม่นะครับเป็นคนบรรยายนะครับผมซึ่งในในฐานะคุณพ่อเนี่ยก็ไม่ไม่ได้รู้เรื่องเยอะมากเท่ากับคุณแม่นะครับว่าสิ่งที่เห็นอยู่รอบๆเราเนี่ยก็คือคุณแม่เอฟมาทั้งหมดเลยซึ่งคุณพ่อไม่ไม่รู้รายละเอียดอะไรต่างๆเดี๋ยวให้คุณแม่เป็นคนเล่าดีกว่าเนาะนะครับ
เราจะมาเตรียมของเพื่อที่จะไป คลอดที่โรงพยาบาลกันนะคะ ซึ่ง เราของเตรียมคลอดเนี่ยเราก็จะแบ่งออกเป็นสองอย่างสองประเภทใหญ่ๆก็คือสองส่วนใหญ่ก็คือส่วนของลูกแล้วก็ส่วนของแม่นะคะ ซึ่งเราก็ ดูในเน็ตเขาก็จะมี checklist ให้นะคะว่า ควรที่จะมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาดูกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะดูในส่วนของ เสื้อผ้าของใช้ที่เป็นผ้าต่างๆนะคะ ชุดเด็กซึ่งเราอ่ะ จะเอาไปโรงพยาบาลก็คือ จะเน้นเป็นผ้า เป็นเสื้อที่ผูกนะคะเป็นเสื้อผูกหรือผูกหน้าหรือกระดุมหน้านะคะเพื่อที่จะง่ายต่อ การที่เราจะอยู่โรงพยาบาลซึ่งเราจะอยู่โรงพยาบาลก็ สักประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะคงจะไม่เกินนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีความผิดปกติหรือภาวะแทรกซ้อนใดๆนะคะเราก็จะเตรียมชุดไปก็ประมาณสัก สี่ห้า ชุดนะคะเตรียมไป อ่าแล้วก็อันนี้เป็นแขนสั้นนะคะส่วนแขนยาวแขนยาวในส่วนของการนอนกลางคืนอาจจะมีอากาศเย็นได้นะคะเราก็จะเตรียมไปตอนกลางคืนสัก สามสี่ ชุด นะคะ ถ้าเกิดว่าอากาศร้อนเราก็อาจจะไม่ได้ใช้เพราะว่าเราอะคลอดช่วง ช่วงอากาศร้อนพอดีนะคะแต่ว่าเราก็เตรียมไปเตรียมไปเผื่อนะคะซึ่งเป็นเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวนะคะ แล้วก็จะมีเซ็ตหมวกถุงมือถุงเท้าอยู่ในนี้ด้วยแล้วนะคะก็เตรียมไปนะคะเพราะว่าบางทีอ่ะลูกเราเวลาเกิดมาเขาอาจจะมีเล็บยาวบางทีอาจจะมาข่วนหน้าตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ป้องกันความเย็น การคลายความเย็นของของร่างกายนะคะ ป้องเพื่อให้เกิดความอบอุ่นต่อร่างกายเนาะ อ่าแล้วก็อาจจะมีชุด กระดุม เพิ่มไปอีกสักสองชุดนะคะ แล้วก็ในส่วนของ อของผ้าอื่นๆก็จะมีอีกอันนึงผ้าเช็ดตัวนะคะผ้าเช็ดตัวก็เตรียมไปสักประมาณ สองสาม ผืนนะคะผ้าเช็ดตัวเนาะ ผ้าเช็ดตัวสำหรับลูกผ้าห่อตัว ผ้าห่อตัวนะคะก็เตรียมไปสัก สามสี่ ผืนแล้วกันนะคะเวลา อาบน้ำทำความสะอาดร่างกายเสร็จใส่เสื้อผ้าเราก็ต้องห่อตัวไว้เพราะว่าเด็กเนี่ยเขาจะต้องเก็บ รักษาอุณหภูมิของร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอนะคะ แล้วก็อีกอันนึงสำคัญก็คือผ้าอ้อม ผ้าอ้อมซึ่ง เราอาจจะเตรียมไปเยอะหน่อยนะคะก็แล้วแต่ว่า เราจะได้ใช้ผ้าอ้อมเลยหรือว่าเขาจะให้ใช้เป็นผ้าอ้อมสำเร็จรูปหรือว่าแพมเพิร์สนะคะเราก็เตรียมไปเผื่อไว้เลยนะคะประมาณห้าหก ห้าหกผืน นะคะแล้วก็ผ้า ผ้าผืนเล็กๆสำหรับเช็ดตัวก็ได้หรือว่าเช็ดอเนกประสงค์ก็ได้นะคะ อ่าแล้วก็จะมีอันนี้เป็นผ้ารองกันฉี่นะคะผ้ารองกันฉี่อันนี้เราเตรียมไปก็เป็นผืนเล็กนะคะก็จะมีหลายผืนที่เราสั่งมาผืนใหญ่ก็เอาไว้ใช้ที่บ้านนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นผ้าห่มผ้าห่มค่ะผ้าห่มเราก็เตรียมไปสักสองผืนสองผืนก็ได้นะคะอันนี้ผ้าห่ม แล้วก็อีกอันนึงสำคัญก็คือชุดกลับบ้าน หลังจากที่ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็เตรียมชุดกลับบ้านไปอาจจะเป็น ชุด romper หรือว่าชุดอะไรที่เราสะดวกนะคะอันนี้ในส่วนของที่เป็นเสื้อผ้าต่างๆนะคะแล้วก็ในส่วนของของใช้ลูกนะคะของใช้ลูกก็จะมีพวก สำลี สำลีก้อนนะคะ มี cotton bud มีแพมเพิร์สแพมเพิร์สอันนี้เราสั่งซื้อมาเป็นแพมเพิร์สของ newborn นะคะของเด็กแรกเกิดเนาะแล้วก็ อันนั้นเราพ่อ ทิชชู่เปียก ทิชชู่เปียกอันนี้ใช้สำหรับทั่วไปแล้วก็เด็กแรกเกิดได้นะคะเราก็เตรียมไป เนาะ แล้วก็ในส่วนของอาบน้ำ อาบน้ำก็จะมีครีมอาบน้ำอันนี้เราเลือกเลือกซื้อแบบ ทั้งอาบน้ำได้แล้วก็สระผมได้ในครั้งเดียวกันแล้วก็อีกอันนึงเขาบอกว่าในช่วงที่มีการระบาดของโควิดเนี่ย อ่ากระมังละกระมังอาบน้ำลูกเนี่ยเขาจะไม่ให้ใช้แบบรวมกันที่โรงพยาบาลนะคะเขาจะให้เตรียมไปเองสำหรับ ของใครของมันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเอาเตรียมกระมังเล็กๆไว้เผื่อได้ใช้นะคะแต่ อันนี้คือเราพูดสำหรับโรงพยาบาลรัฐเนาะ คือเราอะ ตั้งใจที่จะไปคลอดที่โรงพยาบาลของรัฐเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่จะไปคลอดที่โรงพยาบาลเอกชนก็อาจจะไม่ต้องเตรียมไปเยอะทั้งหมดนี้ก็ได้นะคะเขาอาจจะมี gift set มีนั่นนี่นั่นให้ ก็ว่าไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ อ่าโอเค ของลูกในส่วนของของลูกก็ก็จะมีประมาณนี้นะคะแล้วก็ต่างๆที่เห็นอยู่นี้ก็คือที่เรา อ่าซื้อมาเตรียมไว้นะคะก็คือคาร์ซีท ซึ่ง เราคิดว่าเราจะให้ลูกเราอ่ะใช้ตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะซึ่งคาร์ซีทที่เราเลือกใช้เลือกซื้อมาเนี่ยคือคาร์ซีทที่สามารถใช้กับเด็กตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงอายุสิบสองปีเลยนะคะซึ่งเราเลือกซื้อเป็นแบบที่สามารถใช้กับรถที่มีระบบ ISOFIX แล้วก็ระบบสายคาด belt นะคะอันนี้ก็เป็นส่วนของลูกนะคะเสร็จแล้วต่อไปก็จะเป็นจะเป็นส่วนของส่วนของแม่เนาะ เราจะต้องไปนอนโรงพยาบาลเนาะเพื่อที่จะผ่าคลอดเราก็ plan ไว้ว่าเราจะผ่าคลอดเนาะ ไม่อยากคลอดเองนะคะเพราะว่ากลัวเจ็บ กลัวเวลาคลอดลูกแล้ว มันมีปัญหาระหว่างคลอดอะไรอย่างนี้เราก็คิดไปต่างๆนานาเนาะก็เลยเลือกวิธีที่จะผ่าตัดเอาลูกออกมา แทนนะคะค่ะสำหรับของที่ฝั่งคุณแม่จะเตรียมไปนะคะก็จะเป็นของใช้ส่วนตัวของคุณแม่ไม่ว่าจะเป็น อุปอันนี้เป็นกระเป๋าอุปกรณ์อาบน้ำนะคะยาสีฟัน แป้ง ครีมอาบน้ำยาสระผมต่างๆรวมถึง อุปกรณ์ในการแต่งหน้านะคะสำหรับวันที่เราเดินทางกลับบ้านนะคะเซ็ตจะอยู่ในกระเป๋านี้หมดเลยนะคะอันนี้เป็นเสื้อผ้า ชุดที่เรา จะใส่กลับบ้านนะคะก็จะเราก็จะเตรียมไปโดยเฉพาะเสื้อชั้นในนะคะเราจะใช้เสื้อเสื้อชั้นในแบบที่เปิดให้นมลูกได้นะคะอันนี้เป็นเซ็ตเสื้อผ้าสำหรับใส่กลับบ้านนะคะสำหรับอยู่โรงพยาบาลเราก็จะมีอันนี้นะคะเป็นแผ่น ซับน้ำนมไว้เผื่อฉุกเฉินถ้าเกิดว่ามีน้ำนมออกมาเยอะแบบ เราควบคุมไม่ได้อะไรเงี้ยลูกกินไม่ทันเราก็จะ ซับไว้นะคะแล้วก็มีอันนี้ก็จำเป็นนะคะผ้าอนามัย ผ้าอนามัยที่โรงพยาบาลเขาจะให้ใช้แบบห่วง นะคะแบบห่วงผูกอันนี้ก็ซื้อใน ในเน็ตนะคะใน Shopee นะแล้วก็ในส่วนของ เราซึ่ง ผ่าคลอดนะคะการไหลของน้ำนมเนี่ยอาจจะไหลไม่ดีแล้วก็มาช้ากว่าคนที่เขาคลอดธรรมชาติเราก็มีการเตรียมเครื่องปั๊มนมไว้กระตุ้นน้ำนม ไว้ ปั๊มนมไว้ให้ลูกนะคะโดยเราก็จะเตรียมไปด้วยเผื่อ เผื่อพลาดเผื่ออะไรต่างๆนานานะคะแล้วก็มีถุงเก็บน้ำนมกระเป๋าเก็บความเย็นเพื่อที่จะเอาไปใส่ นมให้ลูกนะคะค่ะในส่วนของคุณแม่ก็ก็มีประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีส่วนเพิ่มเติมหรือว่าข้อแนะนำว่าเอ๊ยยังขาดนั่นนี่โน่นอยู่นะคะก็สามารถที่จะแนะนำได้ คอมเมนต์ได้ใต้คลิปตรงนี้เลยนะคะแล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญในการไปคลอดลูกนะคะซึ่งเป็นเอกสารเป็นเอกสารสำหรับการแจ้งเกิดลูกเนาะก็จะมีก็จะมี สำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนของแม่สำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนของพ่อนะคะแล้วก็ ทะเบียนบ้านตัวจริงที่จะให้ลูกย้ายเข้า นะคะทะเบียนบ้านตัวจริงแล้วก็สมุดสีชมพูสมุดฝากครรภ์ของเรานั่นเองนะคะอันนี้คือส่วนของเอกสาร นะคะห้ามลืมโดยเด็ดขาด โดยเฉพาะเรา ซึ่งบ้านอยู่กาฬสินธุ์แล้วไปคลอดลูกที่ขอนแก่นคือไกลมากในถ้าเกิดว่าจะเดินทางกลับมาเอาเอกสารนะคะอันนี้คือสำคัญมากต้องเตรียมไว้ในกระเป๋าเลยนะคะ
ครับผมก็เป็นการเตรียมของคลอดนะครับที่ทางคุณแม่ได้แนะนำไปแล้วเนาะนะครับก็เป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะครับหากมีท่านไหนที่เป็นที่มีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับก็สามารถมาแชร์กันนะครับยงใต้คลิปนี้ได้เนาะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะลืมหรือว่าเราอาจจะพูดผิดพลาดประการใดนะครับไปเพราะว่าเราก็ใหม่พอสมควรครับคือเรามาทำคอนเทนต์ในตรงนี้ก็คือเราจะให้ต่อเนื่องกับคอนเทนต์ที่เป็นผ่านมานะครับเพราะว่าการที่จะคลอดเด็กคนหนึ่งได้มันต้องเตรียมอะไรบ้างอันนี้เราก็มาแชร์เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านที่กำลังที่จะเตรียมมีลูกเหมือนพวกเรานะครับก็คืออันนี้ก็เป็นลูกคนแรกนะครับอยู่ในท้องของคุณแม่นะครับก็ก็อีกในอนาคตอันใกล้นี้นะครับก็เราก็จะได้เห็นหน้าลูกๆกันลูกเรากันแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็คิดว่าถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์เนาะก็เหมือนเดิมครับฝากให้กำลังใจโดยการกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง A and N Channel นะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับคุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องผมนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ